เดี๋ยวผมจะพาไปชมบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยกันนะครับ เชิญครับทุกคน นี่ครับจะเป็นบันไดเลื่อนที่ลงไปยังชั้นล่างของบริเวณเทอร์มินอลทเวนตี้วันพัทยานะครับ ตอนนี้จะอยู่ชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราลงไปที่ชั้น G เลย โอเค let's go ไปกันเลยครับ จะเป็นโรงแรมชื่อโรงแรมว่า Grand Center Point Space นะครับ อันนี้เอกลักษณ์ของเขาเลยคือมีเครื่องบินอยู่ด้านหน้านะครับ ของของหน้าตัวห้างของ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับในพัทยาครับคึกคืนมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยเกาหลีนะครับ ประเทศจีนมากันเยอะครับช่วงนี้เศรษฐกิจพัทยาคึกคักขึ้นมากครับ ด้านนี้ก็จะมีโรงแรมชื่อดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม Holiday Inn นะครับ โรงแรมอามารีนะครับ โรงแรมโอโซเมอร์เคียวนะครับ สยามเวสสยามครับ ตรงนี้จะเป็นเรียกว่า prime location เลยนะครับ เป็น location ที่ดีมากๆครับทุกคน เนี่ยครับสังเกตก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวมามากขึ้นนะครับ มีรถบัสมารับส่งเลยครับ โอเคครับ